หลังจากที่เกมเนี่ยเปิดตัวให้เราได้เล่นกันตั้งแต่ช่วงเมื่อวานแล้วนะครับสำหรับ Bleach Soul Reaper นะทำให้หลายคนเนี่ยสุ่มกาชากันไปอย่างล้นหลามแล้วนะครับ บางท่านเนี่ยเปิดกาชารัวจนได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะเพื่อที่จะหาเพชรหรือว่าตั๋วกาชาเนี่ยเอาไว้สุ่มต่อให้ได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเราทำพวกนี้ครบแล้วเนี่ยเราจะได้เพชรแล้วก็ตั๋วกาชาได้เยอะมากแค่ไหนนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ในส่วนของเรื่องแรกที่เราเล่นกันอยู่แล้วเป็นปกติก่อนแล้วกันนะครับก็คือ Adventure นะตรงนี้เนี่ยผมว่าหลายท่านคงจะผ่านในเรื่องไปเยอะมากๆแล้วนะครับผมนี่ก็พยายามเร่งแล้วก็ทยอยทำไปเรื่อยๆอยู่นะพวกในเรื่องพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลงเล่นไปเพื่อที่จะเก็บในส่วนของเพชรในแต่ละรอบนะครับให้มันครบดาวนะถ้าเกิดว่าเรายังทำดาวไหนไม่ครบเนี่ยเราก็กลับไปท้าทายใหม่ก็ได้นะครับให้ตัวละครของเราเนี่ยอัปเกรดมากขึ้นแล้วก็จะได้เคลียร์ดาวให้มันเยอะขึ้นด้วยนะอย่างน้อยขั้นต่ำเนี่ยทำไว้สักสามดาวนะครับต่อหนึ่งด่านเนี่ยให้มันครบอ่ะหลังๆเนี่ยพอผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณด่านที่แปดด่านที่เก้าอะไรพวกนี้มันจะมีในส่วนของรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามรอบขึ้นไปนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการเล่นมากขึ้นแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครๆเนี่ยก็เล่นได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงเล่นได้หมดเลยนะครับเนี่ยก็คือปล่อยบอทธรรมดาทิ้งไปชิวๆเลยนะครับไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องทำอะไรด้วยก็สบายแล้วนะครับแค่เราเนี่ยเข้ามากดนู่นกดนี่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันตีเองแบบเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากด้วยเช่นกันนะใครที่ยังทำเรื่องของการลงดันในลงในเรื่องต่างๆยังไม่ครบเนี่ยก็แวะมาทำตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยแล้วกันนะครับในส่วนต่อไปนะครับที่ทำให้เราได้เพชรมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตั๋วกาชาเนี่ยเยอะมากขึ้นก็น่าจะมีในส่วนของ arena เนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าเราเล่น arena ไปแล้วนะครับผมมันสามารถท้าทายได้สองอย่างเห็นไหมถ้าเกิดว่าค่าพลังเราเยอะนะครับผมเราสามารถท้าทายด่วนได้เพื่อรอลุ้นผลว่าจะชนะหรือแพ้นะหรือจะท้าทายเองก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปเจอพวกระดับ top เนี่ยเขาก็จะมีค่าพลังบอกอันเนี้ยเรากดท้าทายได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าเราสู้เขาไหวไหมถ้าสู้ไม่ไหวก็ข้ามทิ้งไปได้เลยในส่วนของท้าทายเนี่ยถ้าเกิดเราชนะและเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถเอาแต้มตรงนั้นเนี่ยไปแลกของรางวัลได้นะหรืออาจจะแลกเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเกมนี้เนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์แท้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับแล้วงานภาพกราฟิกเนี่ยก็ออกมาสวยงามมากๆเลยนะพวก สาม ดี เนี่ยทำออกมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยเลยครับใครที่ถูกจริตกับเกมแนวนี้แล้วก็เป็น turn based ด้วยนะครับเล่นง่ายด้วยเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะขอแค่อย่างเดียวแหละครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นสายขยันหน่อยเนี่ยอย่าลืมมาลง arena ตรงนี้แล้วก็เก็บแต้มให้มันครบห้ารอบต่อวันนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของแต้มเอาไว้แลกของรางวัลได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับของแจกต่างๆที่มันอยู่ใน interface หน้าเกมตรงนี้นะครับผมผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่มันขึ้นเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย หรือว่าจุดแดงๆแบบนี้นะครับให้เรากดเข้าไปดูให้หมดเลยนะเพราะว่าของรางวัลต่างๆเนี่ยมันอาจจะแอบไว้อยู่นิดนึงแล้วเราเนี่ยสามารถกดไปรับตรงนี้เพื่อที่จะมาเปิดกาชาหรือว่าเก็บเพชรเพิ่มเพื่อเอาเปิดตัวละครระดับ top ๆได้เลยนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกงล้อหมุนนะครับกอนจังอะไรพวกนี้หรือว่าพวกกิจกรรมจำกัดเวลาอะไรพวกนี้ครับที่เราสามารถเข้าไปเล่นแล้วก็รับค่า active ได้เนี่ยมันสามารถเอามาแลกของรางวัลได้นะครับพวกแต้มแรกเห็นไหมมีตัวซุยฟงที่เป็นเศษด้วยนะครับหรือว่าทางฝั่งของแก่นแต้ม skill ตรงนี้ก็สามารถเอามาแลกได้และล่าสุดนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมีคัดเลือกจำกัดเวลาด้วยนะครับก็คือยามาโมโตะเกริวไซนะเขาบอกเลยนะว่าสายเนี่ยเป็นประเภทอะไรบ้างก็คือ เอ โอ อี Burst ที่เน้นการโจมตีวงกว้างเป็นหลักเนี่ยถ้าใครที่เก็บเพชรมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับหนึ่งร้อยการันตีเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนนะครับตัวยามาโมโตะเกริวไซนะผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยโหดเข้าขั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของคัดเลือกตรงนี้นะครับมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือเราสามารถที่จะสุ่มกาชาเนี่ยสิบครั้งแล้วก็จะแจกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยหนึ่งตัวนะครับและประเด็นคือในส่วนของการสุ่มกาชาตรงนี้นะครับมันยังมีตรงเนี้ยที่เราสามารถเก็บได้อยู่สมมุติว่าผมเปิดไปถึงสองร้อยละเนี่ยผมสามารถเอาตรงเนี้ยไปเลือกตัวละครตัวไหนก็ได้ในนี้เลยนะครับที่เขาบอกอยู่เนี่ยอันนี้คือเป็นตัวละครในตู้นี้นะถ้าเกิดว่าใครมีลูกแก้วตรงนี้เยอะๆแล้วยังไม่ได้เปิดเนี่ยรีบไปดูที่กระเป๋าเลยนะครับแล้วก็เปิดใช้ให้หมดเลยนะครับพวกตัวละครโหดๆที่ผมได้กันมาเนี่ยครับระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยก็ได้จากตรงนี้ทั้งนั้นของแจกจากในเกมเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรเลยและในส่วนต่อไปนะครับก็คือ challenge ตรงนี้แหละที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเพิ่มบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลเวลมันปลดเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมาให้เราทำเพียบเลยเอาหลักๆที่เราต้องลงทุกวันกันอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีบอกรอบนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราลงได้ทั้งหมดกี่รอบนะครับเนี่ยจำนวนครั้งในการลง สองทับสอง อย่างเช่น Go Dungeon ตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยกดเข้าไปลง dungeon นะครับแต่ว่า dungeon นี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆตามเลเวลนะถ้าเกิดเราลงไปแล้วนะครับมันได้เท่าไหร่เนี่ยเราสามารถกดเคลียร์ตรงเนี้ยเพื่อรับของไปทันทีได้เลยนะครับมันก็จะแจกเป็นเพชรเป็นอะไรมาให้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งลงนะแต่เราสามารถกดบวกตรงนี้ได้นะครับเพื่อใช้เพชรเนี่ยในการเข้าไปลงอีกรอบหนึ่งก็ได้รวมไปถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อี เอ็กซ์ พี Dungeon เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ยังเคลียร์กันไม่ได้นะครับเราสามารถกดเข้าไปเล่นได้นะแล้ววิธีการเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นมินิเกมเล็กๆมานะครับให้เราเล่นนะเพราะว่าเกมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะทำมาแบบนี้เลยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าผม over ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของของรางวัลเนี่ยน้อยมากเลยนะครับพยายามเก็บพวกตัวกิจกรรมหรือว่ามินิเกมตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับมันจะได้ของที่เอาไว้ใช้ต่อวันเนี่ยเยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นของในการอัพตัวละครหรือแม้กระทั่งเงินต่างๆนะครับมีให้หมดเลยนะส่วนสองอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับของที่เอาไว้ใช้ในการอัพตัวละครนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยซันเงสึเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของพวกขนมปังหรือว่าเค้กอะไรพวกนี้ที่เอาไว้เพิ่มค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับหรือจะเป็นโยรุอิจิตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีกล่องสำรวจมาให้เราเห็นไหมของที่ได้จากกล่องสำรวจเนี่ยก็จะมีบอกเลยครับว่าได้อะไรบ้างเครื่องดื่ม อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีพลังรวมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่าพลังรวมของตัวละครที่เขาจะจำกัดให้ลงเนี่ยมันเยอะเราก็จะได้ของที่สูงมากขึ้นนะครับแล้วก็สำรวจเนี่ยใช้แค่สิบครั้งเท่านั้นเองในการลงนะใครที่ยังทำพลังไม่ไหว ก็รีบมาดันพลังเยอะๆ แล้วก็เอามาลงตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายเมืองเลยนะเห็นไหมส่วนพวกสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของการ battle แล้วก็การลงด่านต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งมันก็เยอะมากๆเลยนะ ที่ผมยังไม่ได้ปลด อันนี้จะเป็นในส่วนของการตีกับคนอื่นนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเล่นนะครับ มันก็จะมีของรางวัลให้ชนะ หนึ่ง ครั้ง สาม ครั้ง ห้า ครั้งเห็นไหมทุกวันเนี่ยถ้าเรามาลงอย่างน้อยขั้นต่ำนะครับให้ถึง ห้ารอบเนี่ยแล้วชนะหมดเลยนะครับ มันก็จะได้ในส่วนของอันดับ แล้วก็ของรางวัลตรงเนี้ยเป็นรายวันอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาในส่วนของแต้มด้วยเนี่ย ก็จะมีบอกนะครับว่าแต้มเนี่ยห้าร้อยเนี่ยเราสามารถแลกอะไรได้บ้างเห็นปะส่วนอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆหอคอยนะ ให้เราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตามค่าพลังนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำค่าพลังเยอะมันก็จะได้ของรางวัลตามด่านเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็จะมีเคลียร์ reward ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราลงครบชั้น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรพวกเนี้ยมันก็จะปลดล็อกตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เบียคุยะเลยนะครับ เราสามารถเติมเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยเพื่อปลดล็อกเบียคุยะตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีบอกเห็นไหมพอเราทำ quest รายวัน หรือว่าค่า Active ตรงนี้สำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตรงนี้ให้นะครับ เห็นไหมว่าค่า Active ของเราที่ทำแต่ละวันเนี่ยให้มาครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มเนี่ยเราก็จะได้เพชรเนี่ยไปจนถึง ห้าร้อย เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บครบไปถึง หนึ่งพัน นะครับ นี่เลยเราจะได้ตั๋วกาชาเนี่ยอีก สิบ ใบด้วยนะครับ ถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งเลยนะ ค่า Active ต่อวันเนี่ยอย่าลืมมาทำกันให้ครบด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือออนเซ็นนั่นเอง ออนเซ็นนี่เหมือนจะมีของรางวัลแจกด้วยนะ ถ้าเกิดเราเข้าออนเซ็นสมมุติว่าผมเข้าไปทางฝั่งของผู้หญิงแล้วกันแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นจะมีคนที่แช่ออนเซ็นอยู่อย่างเงี้ยให้เรามากดตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีให้กดอะไรสักอย่างนะครับ เรากดอันนี้ไปก็ได้นะ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของพวกเครื่องรางอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดเราได้เครื่องรางมาปุ๊บนะครับ มันจะมีตรงเนี้ยครับที่สามารถแลกเปลี่ยนออนเซ็นได้เห็นไหม ถ้าเก็บไว้ครบนะครับ เราก็จะแลกของรางวัลได้เยอะมากขึ้นด้วย แต่มันจะมีเวลาบอกนะครับว่าบ่อน้ำพุเนี่ยจะ cooldown อีกประมาณกี่ชั่วโมงนะ ขั้นต่ำเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ เราสามารถสลับซ้ายขวาเข้าทั้งชายเข้าทั้งหญิงได้หมดเลย และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการแจกของรางวัลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครเห็นไหม อันนี้คือถ้าเกิดว่าผมเก็บตรงนี้ครบปุ๊บนะครับ ผมก็ได้ตัว เอส อาร์ บวกอย่างตัวพ่ออิจิโกะไปแล้วนะครับหนึ่งตัวด้วยกัน ยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าผมลงชื่อครบเนี่ย ยี่สิบแปด วันเนี่ย เจ้าตัวไอเซนโซซุเกะเนี่ยครับ ก็จะกลายเป็นของผมโดยปริยายเลยนะ ต้องบอกเลยว่าของแจกตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวละครไอเซนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่โหดนะครับ โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะ ตัวของแจกนะครับ ยังไงซะถ้าเกิดเรามีไว้เนี่ยสามารถเคลียร์ด่านแล้วก็ลงดันได้เยอะมากๆเลยแหละครับและมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ ก็คือในส่วนของโซ่ตรวน โซ่ตรวนเนี่ยมันจะมีแต้มที่เราลง Elite นะ ก็คือลง dungeon Elite นั่นแหละครับ มากดปลดล็อกโซ่ด้วยนะครับ มันจะได้ในส่วนของพลังโจมตี แล้วก็พวกเลือดหรือว่าเกราะเนี่ยมากขึ้นด้วยนะ ของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกทิ้งไว้เยอะๆเนี่ยมันก็จะได้ค่า damage ที่สูงขึ้นด้วย รวมไปถึงร้านค้าตรงนี้ด้วยนะครับ ร้านค้าเนี่ยมันจะมีร้านค้าที่พิเศษ ร้านอุราฮาระ แล้วก็ร้าน arena นะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยก็สามารถมาแลกของหรือว่าซื้อของตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีชิ้นส่วนมาเรื่อยๆนะ มันจะ refresh ครั้งถัดไปเนี่ยก็จะมีเวลาบอกนะครับว่า refresh เมื่อไหร่นะ เผื่อเราไม่อยากได้ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอ refresh อีกทีนึง มันก็จะมีอันอื่นมาใหม่ก็ได้ รวมไปถึงร้านค้าต่างๆด้วยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยอย่าลืมมาแลกกันด้วยนะ พวกตั๋วกาชาที่ลดถูกลงกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งร้านค้า arena ด้วยนะครับผมใครที่เก็บแต้ม arena เยอะๆเนี่ยสามารถมาแลกกันได้หมดเลยสำหรับใครนะครับที่เห็นคลิปเนี่ยแล้วก็ชื่นชอบตัวเกมตรงนี้มากๆเลยนะครับแล้วยังไม่ได้เล่นแล้วไม่รู้จะหาวิธีดาวน์โหลดจากไหน ผมเนี่ยแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วไปดาวน์โหลดกันให้พร้อมกันเลยนะครับผมมาเล่นด้วยกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับใครที่มาช้าเนี่ยรีบตามมาเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ